สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ PES Crazy Super League นะครับ ก็เดินทางมาถึง รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคู่ที่ 2 นะครับผมการเจอกันโคจรการเจอกันระหว่าง น้องพีทเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เจอกับทางด้านน้องกริดนะครับ น้องกริดราชบุรีนะครับ น้องพีทนี่ก็จากกทมเนาะ ส่งจากจังหวัดกทมนะครับ ส่วนน้องกริดนะครับก็มาจากทางด้านสงขลานะครับผมนะมาดวลกันเลยนะครับนะนี่การแข่งขันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับผม ยอดฝีมือมาทั่วทุกสารทิศในประเทศไทยและมีต่างประเทศด้วยนะการแข่งขันก็มีทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบ 16 ทีมอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่ที่ 2 นะครับผมพีทเมืองทองนะครับ เจอกับทางพีทเมืองทองจากกทมกรุงเทพมหานครนะครับ เจอกับทางด้านของน้องกฤษราชบุรี จากจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับผมมาเจอกันเลยมาดวลกันเลยทีเดียวนะครับผมรอบ 16 ทีมสุดท้ายใครจะได้ไปต่อนะครับผมก็นัดนี้ครับตัดสินกันเลยบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมน้องกฤษนะครับก็มาในชุดสีส้มนะครับเป็นราชบุรีครับส่วนน้องพีทก็มาในชุดสีขาวเป็นชุดเยือนนะครับผมของเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมเริ่มเกมแล้วนะครับ น้องกฤษบุกจากซ้ายไปขวาน้องพีทบุกจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับเฮ้ยน้องใช่น้อง <laughs> งงแดนนะครับผม น้องกฤษบุกจากขวาไปซ้ายน้องพีทบุกจากซ้ายไปขวา งงละทักทายกันก่อนครับเป็นการ เจอกันครับ pressing ใส่เลยครับทางด้านน้องกฤษนะครับ ราชบุรี pressing ใส่เลยทีเดียวเอาจังหวะนี้เอาไปจังหวะพีทโอ้โหโดนตันไว้ก่อนครับโอ้โหโดนกระแทกไม่ฟาวครับไม่ฟาว <laughs> กรรมการไม่เป่าครับจังหวะนี้โอ้โห น่าเหลือเชื่อครับกรรมการอาจารย์ไม่เป่าครับอาจารย์ปล่อยให้เล่นต่อครับ นะครับนกหวีดไม่หวานนะครับ <laughs> นกหวีดไม่หวานเหมือนไทยลีกนะครับนะฮะจังหวะนี้น้องพีทครับน้องพีทมาแล้วครับเมืองทองพีทเมืองทองจังหวะนี้ได้สับโอ้โหเบาไปนิดนึงครับ ลูกนี้น่าปั่นนะโอ้โหลูกนี้น่าปั่นนะครับเสียดายเบาไปนิดนึงฮะน้องพีทเกือบได้ประตูแล้วนะครับ ครับจังหวะนี้มาแล้วครับน้องพีทยังได้ครอบครองบอลอยู่พาบอลขึ้นมาริมเส้นแทงขึ้นมาตรงแดนกลางครับบังบอลไว้ก่อนนะเคลียร์บอลออกไปได้ครับสำหรับน้องกฤษ นะครับ น้องกฤษ ลูก โอ้โหต้นเกมมานี่คือได้ทักทายแบบว่าจังหนับจังหนับกันเลยทีเดียวสำหรับพีทเมืองทองนะครับผม ต้องมีการแก้เกมกันเล็กน้อยหรือเปล่าเนี่ย มีการแก้เกมมันเล็กน้อยถึงปานกลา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 งนะครับผม มาครับ ในอันนี้น่าจะเป็น ทางด้านน้องกฤษนะน้องกฤษใช่ไหม ราชบุรีนะก็อาจจะดูเรื่องค่าพลังแก้เกมเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าโดนกดในช่วงต้นเกมเนาะโดนน้องพีทกดในช่วงต้นเกมโยนยาวขึ้นมาครับกฤษลาดลีกฤษลาดลี พีททองพีทเมืองทองได้บอลมาแล้วพีทเมืองทองน้องพีทเมืองทองโดนตัดบอล ได้จังหวะนี้ครับ เอาบอลก็ชิงจังหวะกันกลางสนามอยู่นะครับ เบียดมาครับเอาออกมาทางด้านริมเส้นแล้วครับทางด้านของกฤษตบเข้าตรงกลางครับบอลเชื่อมเกม จังหวะแดนสุดท้ายยังโดนตัดบอลไว้ได้อยู่ครับ เอาครับพีทเมืองทองจะได้จังหวะสวนบ้างพลิกได้ไหมพีทเมืองทองโอ้โหพลิกไม่ได้ครับ จังหวะนี้ เอานาเฮกนาเน็ก555ก็มานะครับ <laughs> นี่ครับดูเกมกันต่อครับ จังหวะนี้ครับเป็นพีทเมืองทองโอ้ยโดนเสียบจังหวะนี้โอ้โหเข้าสกัดหนักเลยทีเดียวลูกนี้ต้องเหลืองแล้วฮะ เข้ารุนแรงครับกรรมการเตือน โดนไหมโอ้ โดนเหลืองฮะ ใช่ไหมโดนเหลืองนะเนี่ย <laughs> เข้าสกัดหนักฮะ โยนเข้ามาจังหวะนี้ไม่มีใครโฉบเข้ามาครับจังหวะนี้พีทเมืองทอง โอ้โห นะครับไม่มีตัวโฉบวิ่งเข้ามาโขกนะฮะ ออกไปครับ ทางด้านของกฤษ ราชบุรี นะครับได้ครองบอลออกด้านข้างครับสปรินต์ครับโอ้โหลากบอลขึ้นมาริมเส้นครับจังหวะนี้โอ้โหโดนเบียดแย่ไว้จังหวะนี้ครับ ตัดมาได้ครับพีทเมืองทอง พีทเมืองทองเบียดกันอยู่เบียดแย่งกันอยู่จังหวะนี้เอาบอลมาถึงแดนหน้าพลิกบอลแล้วก็ยิงจังหวะนี้โอ้โห เบาครับผมทิศทางได้ครับแต่น้ำหนักเบาไปนิดนึงฮะ จังหวะนี้เบียดกันมง นะครับ เป็นกริดอีกแล้วครับออกทางริมเส้นครับจังหวะนี้เติมมาแล้ว เจอทางด้านของพีทตัดไว้เอาโดนลุมครับโอ้เสียบสกัดหนักเหมือนกันนะจังหวะนี้ ยังได้บอลอยู่ โหคู่นี้ครับ เรียกว่าต้อง hard man กันเลยทีเดียวนะฮะเข้ากันหนักกันเลยทีเดียว เบียดได้พีท เมืองทองพีทเมืองทองจะพาบอลมาเจอเบียดไว้ได้ครับเบียดไว้ได้ครับกระดกบอลข้ามมาจังหวะนี้แดนนะโอ้จบครึ่งเวลาแรกครับสูสีเลยทีเดียว ครึ่งเวลาแรกเสมอไปอยู่0-0นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ครึ่งเวลาหลังครับ ก็มาแก้เกมแก้แท็กติกกันต่อนะครับ ครับทางด้านกริดเปลี่ยนแดนบ้างครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนพีทบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ เอาครับทุ่มเข้ามาครับ จังหวะนี้พีทโอ้ยเกือบโดนตัดบอลได้ครับ เล่นบอลขวางสนามเกือบไปฮะทางด้านพีทเอาครับตัดบอลมาได้แล้วจังหวะนี้ครับของกริดกระดกบอลข้ามมา มีตัว โดนบังไว้ก่อนครับเคลียร์บอลไปยังเคลียร์ออก ยังเก็บบอลมาได้ครับกริดราชบุรีกริดราชบุรีครับ ส่งเข้าตรงกลางก่อนจังหวะนี้ถ่ายเทบอลมาจังหวะนี้ได้ส่งโอ้โห เกือบไปครับ ยิงลูกพุ่งครับเนี่ย เกือบครับ หลุดกรอบไปนิดเดียวนะครับ เล่นสั้นครับจากพีทเมืองทอง ของพีทเมืองทองโดนบีบแล้วโอ้โห ตอนนี้ ทางด้านกริด น้องกริดราชบุรีนะครับใช้วิธีการ pressing ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับโอ้จังหวะนี้ตัดบอลมาโอ้โหโดนแย่ไว้ โอ้โหเป็นจังหวะ เล่นฉาบฉวยเร็วนะครับผมได้ฟาวด้วยฮะ ได้ฟาวด้วยน้องกริด ราชบุรีครับโอ้ลูกฟรีคิกระยะ หวังผลกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ปั่นไปแล้วก็ฮิโร่กู ซูโท โอ้โหลูกนี้ครับระยะหวังผลปั่นเข้าไปอย่างสวยงามครับ ไม่พลาดเลยฮะจังหวะนี้ครับ โอ้ ปั่นสวยเหลือเกินครับจังหวะนี้ ครับตอนนี้ทางด้านของกริด นำไปแล้วครับหลุดมาแล้วจังหวะนี้หลุดไหมหลุดจังหวะนี้แล้วก็ ยิงโอ้โห ดีผู้รักษาประตูออกมาบล็อกไว้ทันฮะ โอ้ลูกนี้วางบอลลึกฮะ วางข้ามแนวหลังครับข้ามแนวรับของทางด้าน หลังลายของทางด้านพีทเมืองทองนะครับ จังหวะนี้โอ้โหโดนบีบโดนขึงอีกแล้วครับกริดเอาได้บอลแล้วก็ยิงเร็วนะครับโก ซูทู โอ้โห ใช้วิธีการ pressing แดนบนนะครับทางด้านของกริดราชบุรีนะครับ ในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้มานะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับทางด้านของกริดทำให้เกมดูดุดันขึ้นครับแล้วก็วางบอลเร็วครับ วางบอลหลุดไหมจังหวะนี้ จ่ายพือมาแล้วก็โอ้โห สุดตีนสุดเหยียดพอดี เกือบไปเกือบได้ยัดประตูที่3ฮะเอายังเป็นการลุ้นของทางด้านกริด โดนบล็อกไม่ได้เกือบไปฮะเอาครับพีทเมืองทองต้องแก้เกมแล้วนะครับโอ้โหแทงมาก็ไม่หลุดฮะ โดนดักไว้ได้อีก เอาครับกริดราชบุรี ออกมา ตัดบอล เอาครับ มาโอ้ยโดน pressing ครับ เกือบไปครับเอาพีทเมืองทองจะได้สักลูกไหมโอ้โหโดนไล่บีบครับจังหวะนี้หลุดไหม ยังออกมาตัดบอลได้ทันครับปูโยของกริชราชบุรี จังหวะนี้ครับน้องพีชจะได้ตีไข่แตกได้หรือไม่ครับจังหวะนี้บังมาจังหวะนี้มีโอกาสแล้วพลิกได้หน่อยโอ้โดนสองแล้วยิงโอ้โหชนเสาครับโอ้ เกือบไปครับ โอ้เกือบตีไข่แตกครับ ตอนนี้ครับ เซตบอลมาครับทางด้านกริช ออกมาด้านข้างครับ pass and move มาเลี้ยงตัดเข้าใน โดนบล็อกไว้ก่อน จังหวะนี้ยังเป็นการครอบครองบอล ชิงจังหวะกันอยู่ เอาครับกระดกข้ามมาครับทางด้านกริช จับบอลได้แล้วก็โคโยนมาแล้วก็ยิงโคเข้าไปโก ซูทู โอ้โห นำห่างเป็น0-3แล้วครับทางด้านของกริชราชบุรี ครึ่งหลังมานี่เกมของรูปเกมการเล่นของทางด้านน้องกริชราชบุรีถือว่าดุดันมากเลยครับ มีการเปลี่ยนแท็กติกเพราะว่านักเตะเหนื่อยแล้วครับไล่แดนบน นะครับนักเตะหลายคนนะครับต้องเปลี่ยนโอ้โหถ้าเล่น pressing มันก็จะพลังงานก็จะหมดเร็วนะครับผมนักเตะต้องหานักเตะที่อึดๆหน่อยนะครับในการวิ่งไล่ pressing ครับแต่ได้ผลครับ ได้ผลครับวิ่งไล่ pressing เอาแล้วครับ เป็น modern football นะครับไล่ pressing อย่างหนักเลยสำหรับน้องกฤษ เอาครับน้องพีต้องแก้เกมมาแล้วนะครับเมื่อโดนไล่ pressing อย่างนี้ บอลเป็นก่อนน้องพีทแล้วก็วางลึกขึ้นมาบ้างโอ้โหผู้รักษาประตูยังออกมาตัดบอลได้ครับ สาดขึ้นหน้าไปครับจังหวะนี้หลุดไหม เก็บบอลได้เอาหลุดครับจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหเซฟไว้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ลูกนี้ครับดวล1-1กับผู้รักษาประตูแล้วครับแต่ไม่ผ่านมือครับจังหวะนี้ เตะมุมของน้องกฤษโยนมาโอ้โหเสาแรกครับจะปั่นเขาเสาแรกเลยเนี่ย เกือบไปฮะ ท้ายเกมแล้วครับ อันนี้โยนปั่นกดดันเข้าไปอีก แล้วก็จังหวะนี้ยิงโอ้โหเกือบไปฮะเคลียร์บอลไปก่อนนะน้องพีท โอ้จบเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านของน้องกฤษนะครับก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับไม่เป็นไรครับน้องพีทก็รอทัวร์นาเมนต์หน้าเนาะ